Merry Christmas นะคะทุกๆคน 50 with Meow วันนี้กลับมาด้วยสีสัน <laughs> สีสันต้อนรับคริสต์มาสนิดนึงเนาะก็เหมียวเองนะคนที่ตัดสินใจลาออกจากงานประจำตอนอายุ 50 เนาะตอนนี้ก็เกษียณมา 1 ปีครึ่งแล้วค่ะถามว่าวันนี้มันหนาวไหม มันไม่ได้หนาว <laughs> มันก็หนาวอย่างที่ประเทศไทยหนาวนั่นแหละ 25 20 อะไรองศาเนี่ย แต่ว่าไม่มีเสื้อแดงไงอยากใส่เสื้อแดง อยากได้เป็นแบบว่าธีม Merry Christmas หน่อยเนาะวันนี้ก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ มีความสุขกับวันคริสต์มาสเนาะคนไทยสุขทุกวัน <laughs> วันไหนๆเราก็สุขโอเค วันนี้ก็จะยังไงเดียก็คือเหมือน1ปีแล้วเนาะ1ปีเนี่ยก็อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปี 2024 ละ ปีหนึ่งมันไวจริงๆวันนี้เราก็เลยอยากที่จะมาคุยว่า1ปีที่ผ่านมาของเราเป็นยังไงบ้างเนาะก็ตอนแรกเราก็นั่งคิดนะคือปีนี้มันเป็นเหมือนปีที่เราแทบจะไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เรื่องอะ <laughs> เป็นปีที่เราไม่ประสบความสำเร็จอะไรหลายๆอย่างตั้งใจทำอะไรก็ไม่ได้ไม่ประสบความสำเร็จเนาะแล้วก็เหมือนไม่ค่อยได้มีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเท่าไหร่มันเหมือนแบบเป็นปีที่ค่อนข้างหนักสำหรับเราทั้งๆที่เราเพิ่งจะเกษียณมาด้วยเนาะมันก็เลยเจอในเขาเรียกว่าภาวะทางจิตใจอะไรหลายๆอย่างที่เราจะต้องแบบฝ่าฟันความรู้สึกความนึกคิดของตัวเองแต่พอเรามานั่งนึกดีๆนึกดีๆตั้งแต่ต้นปียันปลายปีเฮ้ยมันไม่ใช่ถูกต้องมันมีอะไรทั้งสองสิ่งสองอย่างคละเคล้ากันไปเนาะทั้งอะไรที่เราทำสำเร็จและอะไรที่เราไม่ได้ทำไม่สำเร็จจริงๆปีนี้เราก็หนึ่งนะเราก็จากคนที่ทั้งชีวิตคือ50ปีไม่เคยขับรถเราก็มาขับรถตอนอายุ50 51เนาะก็ได้ใบขับขี่ <laughs> ได้ใบขับขี่เมื่อต้นเมื่อตอนมกราก็กล้าขับแล้วก็ขับไปแบบไปไกลด้วยนะเราก็ไปหาเพื่อนหาอะไรแถว กุยบุรี แถวประจวบ แถวอะไรประมาณอย่างเงี้ย แล้วก็มีขับรถกลับบ้านด้วยอะไรด้วย จากที่ ชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะแบบขับรถ ก็ได้มาขับ มันก็มีความอิสระ อีกอย่างหนึ่งเนาะ ถึงแม้ว่าการที่เราจะปฏิเสธ คือเราล้มเลิก กับบางสิ่งบางอย่างที่ตั้งใจจะทำไป แต่นั่นก็เพราะว่าเราคิดแล้วเราตริตรองแล้วว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่น่าจะเหมาะกับเรา เราก็เลยยกเลิก แล้วก็จริงๆแล้วมันมีสิ่งใหม่ๆสำหรับชีวิตเรานะ สิ่งใหม่ๆนะก็คือเราได้เปิดช่อง YouTube นี่เองเนาะ เราน่าจะเปิดช่อง YouTube คิดว่าน่าจะเป็นประมาณเดือนจูน เดือนมิถุนาเดือนมิถุนาก็ประมาณ 6 เดือนพอดีเนาะ เราก็เลยว่าเฮ้ยจริงๆปีนี้เราก็ทำอะไรหลายๆอย่างมากเลยนะทั้งที่ เราเฟลไปเนาะเรา ล้มเลิกไปกับสิ่งที่เราก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ ช่องถึงแม้ว่าตอนนี้มันยังไม่สามารถที่จะ monetize ได้เนาะก็คือเราก็ไม่ได้ซีเรียสในตรงนั้นเนาะแต่ว่า เรากล้าตัดสินใจที่จะเปิดช่องแล้วก็หาเขาเรียกว่าหาตัวเองให้เจอว่าจะทำยังไงเนาะกับช่องของตัวเองคอนเทนต์ของตัวเอง ก็ได้มาเจอคอนเทนต์ที่พูดที่คุยอยู่อย่างทุกวันเนี้ยเนาะก็ สำหรับทิศทางของช่องเราเนาะเราอาจจะไม่เคยพูดเลยว่าเฮ้ยตัวเราเนี่ยเราจะทำคอนเทนต์ไปทางด้านไหนจริงๆช่องเราก็คือ 50 with Meow เนาะ50 ก็คืออายุ50ก็คือ คนในวัย50ขึ้นไปนั่นเองเนาะ ก็คืออาจจะมีพูดเรื่องเกี่ยวกับความคิดความอะไรของคนในวัย50เนาะความคิดและมุมมองแล้วก็อาจจะมีคุยเรื่องการ early retire เนาะ ชีวิตหลังการเกษียณ แล้วก็การใช้ชีวิตให้มีความสุข แล้วก็อาจจะมีเรื่องของเขาเรียกว่าอาจจะเรื่องเกี่ยวกับการเงินบ้างเป็นบางครั้งเนาะคือเราก็จะไม่ไปมุ่งประเด็นทางด้าน เรื่อง การเงินมากมายเท่าไหร่เพราะจริงๆแล้วมันก็เป็นแค่ส่วนเขาเรียกว่าอะไรนะ คือเราไม่ใช่ เขาเรียกว่า <laughs> ผู้รู้มากขนาดนั้นแต่ก็คืออาจจะเป็นแบบว่า เอาสิ่งที่ตัวเองเคยทำลักษณะอย่างนั้นนะมาพูดมาเล่าให้ฟังดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วช่องทางด้านการเงินที่ดีๆนะมีเยอะมีเยอะมีเยอะมากก็ให้ลองเข้าไปหาดูเนาะแต่ว่าเราจะพูดในมุม ของคนที่เขาเรียกว่าคนปกติคนปุถุชนธรรมดาไม่ใช่คนรวยคนที่ทำงานประจำคนที่แบบไม่เอาง่ายๆว่า Majority of people ก็คือคนส่วนใหญ่อะเราคือเป็นคนส่วนใหญ่เนาะไม่ใช่คนที่อยู่ในระดับสูงระดับ คนที่เก่งมากๆ คนที่มีสถานะทางการเงินดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ มันก็จะได้เห็นมุมมองที่แบบว่าเฮ้ยเราอะหนึ่งคนเนาะ เราคนหนึ่งอะที่เป็นคนธรรมดาธรรมดาชีวิตก็ยังสามารถที่จะควบคุมชีวิตของตัวเองได้ ประมาณให้เห็นมุมตรงนั้นมากกว่าเนาะอาจจะมีอะไรที่จะแบบคือตัวเราเองอ่ะบางครั้งเราก็มีทำผิดพลาดเนาะก็อาจจะมีประสบความสำเร็จด้วยแล้วก็ผิดพลาดด้วย ก็อาจจะมีเอามาพูดทั้งสองอย่าง ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ ก็จะเป็นคอนเทนต์ก็คือเป็นการนั่งคุยกันอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนมีเพื่อนคนนึงอ่ะเหมือนมีเพื่อนคนนึงมานั่งเล่านั่งโม้นั่งฝอยให้ฟัง คือนิสัยเราเราเป็นคนช่างคุย เราเป็นคนช่างคุย แล้วพอทีเนี้ยเราออกจากงานมาใช่ไหม อยู่ที่ทำงานเราก็พูดเฮ้ยเราทำงานเก่ง แต่เราก็คุยเก่งด้วยอะไรเงี้ย ก็คุยกันหมดทุกคนทั้งลูกน้องทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งเจ้านายหรือลูกค้าเราก็คุยหมดนะเราเป็นคนช่างคุย ทีนี้พอเราลาออกอ่ะ มันก็ค่อนข้างเหงานะ เพราะเราอยู่คนเดียวด้วยเนาะเราอยู่คนเดียวด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากที่จะทำช่อง YouTube ที่เราก็ไม่ได้ถนัดในการที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัดต่อวิดีโอหรือถ่ายรูปสวยๆหรืออะไรไม่ได้จะชอบแบบเอากล้องออกไปนอกสถานที่ถ่ายตรงนั้นตรงนี้หรือถ่ายชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองอ่ะเพราะว่า <laughs> มันก็ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นไง แต่สิ่งที่เราชอบก็คือเราชอบพูดชอบคุยอย่างเงี้ยเราก็เลยว่าเฮ้ยงั้นเราก็ทำคอนเทนต์ที่เป็นลักษณะที่มีเรื่องอะไรก็มาเล่าให้เพื่อนฟัง แล้วก็มีเพื่อนเราหลายคนนะเขาบอกว่าเขาฟังเราตอนไหนรู้ไหม <laughs> เขาฟังเราตอนที่เขาขับรถอ่ะเขาขับรถแบบเลิกงานหรือจะไปทำงานหรืออะไรลักษณะอย่างนี้ใช่ปะเขาก็ขับรถแต่รถอยู่กรุงเทพเงี้ยรถมันติดเขาก็เปิด ช่องของเราดูเปิดวิดีโอของเราดูเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันเหมือนแบบนางเหมียวมันมานั่งอยู่ข้างๆแล้วก็มานั่งเมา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 เพราะว่าคือวิดีโอของเราคอนเทนต์YouTube ของเราอ่ะช่องของเราเนี่ยคือบางครั้งอ่ะมันไม่จำเป็นต้องดูหน้าเราก็ได้ไงไม่จำเป็นต้องดูฟังเสียงฟัง คือหน้าเราก็ไม่สวยอย่ามาดู <laughs> มันก็ไม่มีอะไรเนาะก็คือสามารถฟังเสียงแล้วเป็นเหมือนพอดแคสต์ได้อย่างเงี้ยก็คือฟังแต่เสียงเอาแล้วก็ รับรู้ถึงอรรถรสการพูดการคุยแล้วก็เนื้อหาที่พูดคุยอะไรลักษณะอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหมือนว่าเราอ่ะเป็นเพื่อนเนาะเป็นเพื่อนร่วมทางเป็นเพื่อนนั่งอยู่ กับโต๊ะกินข้าวแล้วก็นั่งเมาให้เธอฟังอะไรประมาณอย่างนี้ คนเรามันต้องทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองถนัด ในเมื่อถนัดช่างพูดช่างคุย ก็ทำอย่างเงี้ยแหละ ก็น่าจะเหมาะกับเราแล้วเนาะ เราก็ จะให้เราแบบ ถือกล้องตะเวนแบบไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ค่อยถนัดเนาะ เราถ่ายได้เล็กๆน้อยๆก็แก๊กๆแบบทำคลิปสั้นๆอะไรลักษณะอย่างเงี้ยทำ short บ้าง แต่ว่า short เรามีทำ short บ้างนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ short ของเรามันจะเป็นลักษณะของการที่แบบเวลาเราไปเที่ยวหรือไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะถ่ายวิดีโอแล้วก็อาจจะลง เพราะว่าอย่างบางช่วงอ่ะ ถ้าเราไปเที่ยวหรือเรามีธุระบางทีเราก็จะไม่ได้ลงคลิปเนาะบางทีก็จะเอา short น่ะเข้ามาแบบเหมือนทักทายเพื่อนฝูงทักทายทุกๆคนว่าเย้ช่องนี้ยังอยู่นะ เพียงแต่ว่านางไปเที่ยวหรือนางไปทำธุระอยู่เหมือนสัปดาห์ที่แล้วก็ไปทำธุระไปเที่ยวด้วยไปทำธุระด้วยอะไร ก็เลยแบบเหนื่อยไม่ มันไม่สะดวกอ่ะเวลาเราอยู่กับคนอื่นเราก็ไม่สะดวกที่จะมานั่งจะเมา อายคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าเฮ้ยไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวรอวันที่ วันพุธวันพุธก็คือเป็นวันที่จะต้องลงคลิปเนาะแล้วก็พอดีเป็นวันคริสต์มาสเลยแหละก็มาคุยกันกับเพื่อนก็คือสรุปแบบเหมือนประมาณว่า1ปีที่ผ่านมา เพื่อนๆ แต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างปี2024ทุกคนเป็นยังไงบ้างเนาะเป็นปีที่ดีของ ใครบางคน แล้วก็อาจจะเป็นปีที่ ไม่ดีของใครบางคนหรือก็อาจจะเป็นแค่เพียงปีปีหนึ่ง ของใครบางคนก็ได้สำหรับเราก็ เป็นทั้งคู่นะทั้ง มีทั้งช่วงเวลาที่ดี มีทั้ง hard time มีทั้งช่วงเวลาที่ยากลำบากก็มีเหมือนกันแต่ชีวิตอ่ะคือมันเป็นธรรมชาติของชีวิตไง มันจะคงไม่มี อะไรนะ ชีวิตใครที่มันจะโรยไปด้วยกลีบกุหลาบในทุกๆเส้นทางที่เดินเนาะ มันเป็นการเรียนรู้แล้วเราก็ เรียนรู้ ปีนี้เป็นปีแห่งการเรียนรู้เรียนรู้จากสิ่งที่ตัวเองทำจากสิ่งที่ตัวเอง ล้มเหลว เรามองว่าหลายๆอย่างอ่ะ คือเราล้มเลิกล้มเหลวเนี่ยมันไม่มี เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ ช่วงแรกๆเรารู้สึกแย่กับตัวเองเนาะที่ล้มเหลว ที่ยกเลิก ในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจจะทำอะไรประมาณอย่างเงี้ยไม่ประสบความสำเร็จนะเนาะก็รู้สึกแย่กับตัวเองแต่พอแบบมาทำช่องบางทีเราก็พูดบ้างคุยบ้างแล้วก็มีเพื่อนมาคอมเมนต์มาให้ความคิดเห็นเนาะแล้วเราก็ได้เห็นมุมในอีกมุมที่ต่างออกไปว่า ด้วยความที่จากเมื่อก่อนอะชีวิตมันต้องมีเป้าหมายชีวิตมันต้องมีไว้ให้พุ่งชนมันต้องทำอะไรให้ประสบความสำเร็จตลอดเวลาแล้วตอนนี้เราเกษียณมาแล้วอะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยบางครั้งการที่เราล้มเหลวมันไม่มีผลกระทบอะไรกับใครเลยแม้กับตัวเราอาจจะมีบ้างแต่มันเราชีวิตเราก็ยังอยู่ต่อไปได้ เราเลย ยังไงอะก็เลยแบบว่าเฮ้ยปีนี้เราได้เข้าใจเนาะเราได้เข้าใจของชีวิตที่แบบว่า ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องชนะในทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ก็เป็นในหนทางที่ตัวเองเป็นแพ้บ้างอะไรบ้างล้มลุกคลุกคลานบ้าง โดยที่ก็ไม่กระทบไม่อะไรกับใคร ก็ คือช่วงที่เรา เหมือนอะไรนะที่แบบ ช่วงแรกอะเวลาที่เรารู้สึกขี้เกียจอะเรารู้สึกขี้เกียจแล้วเรารู้สึกผิดในความที่ขี้เกียจของตัวเองเงี้ย ก็ หลังจากที่แบบ คือ มีเพื่อนเข้ามาคอมเมนต์เนาะบอกว่าเฮ้ย มัน ยังไงอ่ะมันก็อย่าคือคล้ายๆกับว่าคนพอเกษียณอ่ะออกมาเงี้ยจากชีวิตที่เคยทำงานมาตลอดเนาะแล้วพอตัวเองวันใดวันหนึ่งหยุดแล้วก็รู้สึกขี้เกียจกลายเป็นรู้สึกผิดเงี้ยมันเป็นทุกคน เราก็เลยเข้าใจอ๋อ เราไม่ผิดปกติแล้วเราก็สามารถที่จะขี้เกียจได้ตามสภาพของเราบางวันเราก็ขยันบางวันเราก็ขี้เกียจเนาะไม่ใช่ว่าเราจะขี้เกียจตลอดนะเราก็บางวันขยันเราก็ตัดต้นไม้ทำอะไรของเราก็ไม่รู้โอ้เยอะแยะ activity เยอะแยะเพราะว่าเนี่ยเราก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเนาะเขาอยู่ประเทศอังกฤษเนาะ เสร็จแล้วเขาก็กับสามีเนี่ยก็คือเกษียณเนาะแต่สามีเขาจะอายุเยอะแล้วทำงานมานานอ่ะ40กว่าปีอย่างเงี้ย เขาเพิ่งจะเกษียณอ่ะคือสามีเขารู้สึกแย่มากเลยที่มีความที่แบบเอ้ยวันหนึ่งเขาตื่นมาแล้วเขามีอารมณ์แบบความรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้ขี้เกียจไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็รู้สึกแย่กับตัวเองเนี่ย <laughs> เราก็เลยบอกว่า มันเป็นเรื่องปกติ <laughs> ความที่แบบว่าเราขี้เกียจแล้วเรารู้สึกผิดแต่มันเป็นเรื่องปกติเดี๋ยวมันก็ชินก็ค่อยๆค่อยๆปรับตัวไปอะไรประมาณอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละก็เนาะก็คือมาทบทวน1ปีที่ผ่านมาให้ฟังเนาะว่าก็ ตอนแรกคิดว่าเป็นปีที่แย่เอาไปไปมาๆก็ไม่แย่นะมีอะไรดีๆเยอะแยะมีช่อง YouTube มีผู้ติดตามที่น่ารักเนาะผู้ติดตามของตัวของเหมียวนะค่อนข้างที่จะน่ารักเนาะสุภาพ <laughs> สุภาพอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยวัยของพวกเราหรือเปล่า ประมาณนั้นเนาะก็ ดีใจนะคะที่ได้ทำช่อง YouTube แล้วก็ได้สื่อสารกับทุกๆคนเนาะได้มาพูดมาคุยกันมาแชร์ความคิดเห็นกันแล้วก็อยากจะบอกว่าคอมเมนต์ของหลายๆคนนะ ก็เป็นอะไรที่เตือนสติเหมียวด้วยนะแล้วก็ให้ความรู้ให้อะไรเหมียวด้วยไม่ใช่แค่ว่าเหมียวจะมาพูดอย่างอีอย่างเดียวเนาะเหมียวก็ได้รับจากทุกๆคนด้วยเหมือนกันเนาะแล้ว ของทุกคนเป็นไงบ้างปีนี้นะลอง ถ้าเกิดใครมีเวลาก็ลองคอมเมนต์มานะว่า ปีนี้ของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างส่วนปีหน้าเราก็แพลนไว้แล้วเหมือนกันว่าเราจะไปทางไหนยังไงเนาะ ก็ยังทำช่อง YouTube แต่จะขยันให้มากกว่าเดิม <laughs> จะพยายามขยันให้มากกว่าเดิมเนาะแต่ยังไงก็จะประมาณนั้นนะคะคือประมาณ2คลิปต่อสัปดาห์เนาะมันไม่มากเกินไปไงเรารู้สึกว่ามันไม่ได้มากเกินไปเพราะว่าช่องของเราก็จะเป็นลักษณะพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วชีวิตเราเองเราก็มีทำอย่างอื่นด้วยเราก็จะมีแบบเราก็อยากที่จะกลับมาฟิตหุ่นอีกครั้งเราก็อยากที่จะ กลับมาควบคุมเรื่องอาหารเนาะอะไรอย่างเงี้ยจากที่ละเลยไปนานอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะอยากที่จะทำงาน งานพวกงานถักงานอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะแบบเหมือนคล้ายๆกับ เหมือน relax อะ <laughs> relax หรือเปล่าเราชอบถักโครเชต์นะก็ห่างหายไปนานก็อยากที่จะกลับมาทำใหม่เนาะก็โอเคก็ยังไงก็ Merry Christmas นะคะ everybody มีความสุขกันมากๆแล้วก็ใกล้ถึงปีใหม่แล้วปีใหม่ก็นะขอให้ทุกคน ก็มีความสุขในวันปีใหม่ด้วยเนาะก็ถ้าเกิดใครเดินทางก็ระวังเนาะเรื่องอุบัติเหตุแล้วก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยจะกินจะดื่มอะไรก็นะนิดนึงถ้าไม่ต้องขับรถไม่อะไรก็ไม่เป็นไรเนาะโอเคก็ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะแล้วเราก็จะ เดินไปสู่ปี 2525 ด้วยกันเจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะ บ๊ายบายมีความสุข and Merry Christmas ทุกคนค่ะ